สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ก้าวทันโลก วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักวิธีคิดแบบ Growth Mindset เคยรู้สึกไหมครับว่าทำไมบางคนถึงพัฒนาไปได้เรื่อยๆ ในขณะที่บางคนเหมือนติดอยู่กับที่เดิม วันนี้เราจะมาพูดถึง Growth Mindset หรือวิธีคิดแบบเติบโต ที่จะช่วยให้คุณเปลี่ยนมุมมองต่อชีวิต พัฒนาได้แบบไม่มีที่สิ้นสุด และที่สำคัญคือ มันเป็นสิ่งที่ฝึกได้ทุกวัน ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกันเลยนะครับ Growth Mindset คือแนวคิดที่เชื่อว่าความสามารถและสติปัญญาของเราสามารถพัฒนาได้ ผ่านการเรียนรู้ ความพยายาม และประสบการณ์ โดยแนวคิดนี้ถูกพัฒนาโดย ดร.แคโรล นักจิตวิทยาชื่อดังจากมหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ด ซึ่งได้แบ่งกรอบความคิดของคนออกเป็น 2 ประเภทหลักๆ คือ 1. Growth Mindset กรอบความคิดแบบเติบโต เชื่อว่าความสามารถพัฒนาได้ คนที่มีความคิดแบบนี้จะมองว่าความล้มเหลวเป็นโอกาสในการเรียนรู้และปรับปรุงตัวเอง พวกเขาไม่กลัวความท้าทายและพร้อมจะพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ 2. Fixed Mindset คือกรอบความคิดแบบตายตัว เชื่อว่าความสามารถเป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิด และเปลี่ยนแปลงไม่ได้ คนที่มี Fixed Mindset มักหลีกเลี่ยงความท้าทาย เพราะกลัวความล้มเหลว และมองว่าความล้มเหลวเป็นข้อจำกัดของตน ต่อไปนี้คือวิธีฝึก Growth Mindset แบบง่ายๆ ที่ทำได้ทุกวัน ถ้าเราอยากเปลี่ยนมุมมองตัวเองให้มี Growth Mindset มากขึ้น เราจะทำยังไง มาฟังกันเลยนะครับ 1. เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนมุมมอง ลองสังเกตตัวเอง เวลาคุณพูดว่าฉันทำไม่ได้ ให้ลองเปลี่ยนมาเป็น ฉันยังทำไม่ได้ และจะพยายามเรียนรู้ แค่เติมคำว่ายังเข้าไป คุณจะเห็นความเป็นไปได้มากขึ้น 2. มองความล้มเหลวเป็นโอกาส แทนที่จะมองความล้มเหลวเป็นจุดจบ ให้ลองคิดว่า ฉันจะได้เรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ เพราะทุกคนที่ประสบความสำเร็จล้วนเคยล้มเหลวมาก่อน พวกเขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยล้มเหลว แต่เป็นคนที่เคยล้มเหลวแล้วลุกขึ้นมาใหม่ได้เสมอ 3. ฝึกขอบคุณตัวเอง คนที่มี Growth Mindset มักจะให้คุณค่ากับความพยายามของตัวเอง ลองพูดกับตัวเองทุกวันว่า วันนี้ฉันได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง การขอบคุณตัวเองเป็นพลังบวกที่ทำให้คุณอยากพัฒนาต่อไป 4. ออกจากคอมฟอร์ทโซนบ้าง อย่ากลัวที่จะลองทำสิ่งใหม่ๆ เพราะเมื่อเราก้าวออกจากความคุ้นเคย เราจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ลองตั้งเป้าหมายเล็กๆ ทุกวัน เช่น อ่านหนังสือใหม่ ฝึกทักษะใหม่ หรือแม้แต่พูดคุยกับคนใหม่ๆ 5. เรียนรู้จากคนที่เก่งกว่า อย่าคิดว่าเขาเก่งจัง ฉันไม่มีวันทำได้ แต่ให้คิดว่าฉันเรียนรู้อะไรจากเขาได้บ้าง คนที่เก่งกว่าคือแหล่งเรียนรู้ชั้นดี และเราก็สามารถพัฒนาตัวเองได้แบบเดียวกัน Growth Mindset ไม่ใช่แค่แนวคิด แต่เป็นนิสัยที่เราฝึกฝนได้ทุกวัน ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆ เช่น เปลี่ยนคำพูด เปลี่ยนมุมมอง มองความล้มเหลวเป็นโอกาส และขอบคุณตัวเองทุกวัน แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง และถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เราจะมีเนื้อหาดีๆ แบบนี้มาฝากกันแน่นอนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ก้าวทันโลกก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ